สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะเอาละวันนี้เอามารีวิวอีกครั้งนะเพราะว่า ผมจำได้ว่าสัก 2 เดือนเกือบประมาณ 1-2 เดือนนะก็คือรีวิวไปแล้วนะสำหรับ Sally ดาวินซีนะซึ่งวันนี้ก็มันอยู่ในตู้กาชา10 ปีครึ่งก็เลยนำกลับมารีวิวอีกครั้ง แล้วการนำกลับมารีวิวอีกครั้งเนี่ยผมพ่วงไปด้วยกับการเอาเกียร์นะครับ8 ดาวนะเกียร์8 ดาว มีดรัศมีจันทราติดเข้าไปด้วยนะ มีโจมตีรวมมีโรคคูดาวเรเจอร์ แล้วก็โดนแน่นอนเข้าไปนะ ผมก็เลยแบบเอาแบบติดเกียร์แม่งเต็มๆไปเลยนะ แต่ว่าช่องสุดท้ายเนี่ย ผมก็สองจิตสองใจนะเดี๋ยวเราจะติดเป็นแบบว่าผ้าพันคอดีหรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้ผมติดเป็นตัวปากกาเลโอนาร์ดเนี่ยมันก็ดีนะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันก็มีอัตราการใช้ skill หลบ skill นะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวเจ้าผ้าพันคอแล้วนะครับผ้าพันคอเขาจะมีเด่นในการลดแร่นะ แต่ว่ามันก็จะมีต้าน skill ห่วงมาด้วยอยู่นะ แต่เรื่องความแม่นยำทักษะนะผมคิดว่าผมมีโดนแน่นอนแล้วก็ไม่ได้แบบซีเรียสนะ แต่มันมี skill บวกตรงนี้เพิ่มมาก็คือความเสียหาย N% นะแล้วก็ option ที่4เนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นเอาอะไรดีลดแร่เหรอลดแร่ก็ไม่ต้องการแล้วเพราะว่าช่องกลางเราก็ติดเป็นรองเท้าแล้วนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าติดแบบนี้แหละก็น่าจะ perfect ที่สุดแล้วนะ เอาละเดี๋ยวเรื่อง status ก็เอานิดนึงนะ เพราะว่าก็เป็นตัวเก่าแล้วนะสำหรับ Sally ดาวินชีนะเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะ มีค่าโจมตีเวทนะครับอยู่ที่ 420,000นะค่าพลังชีวิตอยู่ที่2ล้าน2ล้าน3เกือบไป2ล้าน5แล้วไหมล่ะทีนี้ความเร็วนะครับก็อยู่ที่143นะก็เร็วนะเคลื่อนที่ก็เร็วนะครับและโจมตี340 จุดก็ดีเยี่ยมนะไม่ถือว่าแย่นะครับสำหรับ Sally ดาวินชีก็300 up เนี่ยก็ถือว่า อาจจะ ผมรู้สึกว่าปัจจุบันนี้การหลบ skill ได้เต็มยืน300 340 ก็ยังมีโดนบ้างเป็นปะปายนะอาจจะโดนแบบออกไปในทางแบบบ่อยซะด้วยซ้ำนะแต่ว่า300 จุดเนี่ยยังไงก็โดนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวละครก็ถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะสำหรับจุดยืน340 จุดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีตัว buff เพิ่มความกว้าง skill มานะมันก็เลยทำให้การยืน340 นิดๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีโดนบ้างนะครับหรืออาจจะเป็นพวกประเภท ranger ที่แบบว่าปา skill มากลุ่มหลังๆนะประมาณนั้นเนาะส่วน cooldown นะครับ skill ที่ 1 อยู่ที่ 11 วิ skill ที่ 2 ก็ 11 วิเช่นกันนะมีแม่นยำทักษะอีก 10% นะต้าน skill ไม่มีนะครับเป็นสายไหวพริบตัวเก่านะไอ้พวกสายไหวพริบตัวเก่าๆเนี่ยจะไม่มีค่าต้าน skill นะครับปัจจุบันนี้สายไหวพริบตัวใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีค่าต้าน skill standard มาที่ 20% นะแล้วก็ cooldown นะครับ4 วินาทีนะสำหรับร่าง ultra hyper ก็น่าจะ 5 วิไหมเอ้ยไม่ใช่สิต้อง 6 แล้วก็เรื่องค่าแร่ธาตุใช้ 1,490 หน่วยนะก็ถือว่าใช้แร่ไปค่อนข้างจะสูงใช้ได้เลยนะเอาล่ะ skill 1นะครับเป็น skill สร้างความเสียหายทำให้ศัตรูติดใบ้ไปเวลาถึง10วินาทีเลยนะร่วมไปด้วยการอัญเชิญศัตรูมาเป็นฝั่งตัวเองนะซึ่งผมไม่รู้ว่าตัว Sally ดาวิชีเนี่ยมันจะมีบางจังหวะแบบว่าก๊อปมาได้แบบ 3-5 ตัวหรือบางครั้งก็ได้แค่ตัวเดียวผมก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมมันก๊อปกันยังไงอะนะก็แบบผมก็รู้สึกแปลกๆนะบางครั้งจะแบบว่าการปรับอัลกอริทึมแบบบางครั้งก็ก๊อป3 4 5บางครั้งก็ก๊อปแค่1แค่2มันก็ก็ขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาในการใช้งานนะบางจังหวะที่แบบว่ามีเป็นการปรับอัลกอริทึมของตัว Sally ดาวินชีก็อาจจะก๊อป1ก๊อป2ก๊อป3อะไรประมาณนั้นเนาะเอาล่ะเดี๋ยวไปทดลองกันที่ stage หลักกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง เอาล่ะผมคิดว่าเดี๋ยวไปด่านเดิมกันดีกว่านะก็คือด่าน396นะก็ด่านที่เราคุ้นเคยนะเอาล่ะไปเริ่มกันดีกว่านะสำหรับ ID นี้นะผมคิดว่าก็คงจะไม่มีการทดลองแบบว่าเอามา1-1นะเพราะว่าตัวละครมันก็อย่างบางเนี่ยเอาล่ะ อุ้ยลืมอธิบาย skill 2นะครับอู้ลืมไปเลยอ่ะ ไอเราก็รีบนะครับโอเค skill 2ก็คือ skill buff ของเขานะเป็นการ buff เพิ่มเกราะฟื้นฟูพลังชีวิตนะ ต่อวินะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมนะ โอเคเปี้ยงมาก๊อปได้แค่2ตัวโอเคความบางก็มีให้เห็นนะ โอเคอ่ะ ก็3ตัวนะครับโอเคแล้วก็ buff นะเขาก๊อปแล้วก็ตามด้วย skill buff ของเขานะรูปหัวใจนะ ถามว่า skill ดีไหมสำหรับ buff เกราะเลือดของเขาก็ดีนะก็อย่างน้อยก็ save ชีวิตได้ ดีพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าถ้ามีตัว reset แล้วก็เน้นจำนวนตัว Sally ดาวิชี มากขึ้นเรื่อยๆมันก็คงจะ ทำให้ตัว Sally ดาวิชีก๊อปได้อย่างต่อเนื่องนะ แต่เอาตรงนะถ้าจะไปใช้ในลีกสูงๆอ่ะทุกคนก็คงจะไม่ใช้ Sally ดาวิชีกันอยู่แล้วนะ ผมเห็นมากสุดก็คงจะ เพชร3หรือเพชร1อะไรประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าตัวผมก็จะเห็นน้องบ้างไปปะปลายนะสำหรับตัว Sally ดาวิชีนะครับ เอาล่ะไปเริ่มกันดีกว่านะโอเคมีตัวบินด้วยนะครับโอเค โอ้มีตัวแสลงอย่างตัว Sally หน้าไม้นะโอเคเกียร์ชิ้นนี้ก็ดีนะสำหรับ Sally หน้าไม้นะก็มันเพิ่มระยะการยืนบวกมาเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่350ไหม ประมาณนั้นนะหรือ370ไม่รู้นะครับ โอเคไปขอรีแล้วกันนะครับ โอเค ทีมนี้โหดไปนะโอเคทีมนี้ ไม่มีตัวกันบินด้วยนะมี Sally พิชเชอร์นะโอเค Sally พิชเชอร์เนี่ยก็มาให้สุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปหาสุ่มได้นะครับมาหุ้นกับตัวเบา3ทหารเสือนะก็ ผมรู้สึกว่า Sally พิชเชอร์ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่า ID นี้ผมก็มีตัว reset อยู่แล้วนะซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะเอามาทำไมนะ โอเคแต่ทำไมแล้วตอนนี้โดน โอเคโอเคเอ้ยก็เอา โดนขัดบางจังหวะนะสำหรับ Sally ดาวินชีโอเคก๊อปมาโอเคยังก๊อปเมงูมินได้อยู่นะเรื่องความแม่นมันก็ต้องมีโดนแน่นอนอ่ะผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องมีโดนแน่นอนนะถ้าไม่มีโดนแน่นอนอ่ะน้องเขาเล่นยากนะโอเคการก๊อปเขายังต่อเนื่องอยู่ดีนะก็ถือว่าดีเยี่ยมนะมันก็เป็นในเชิงป่วนแล้วก็ในเชิงช่วยไปด้วยซ้ำนะถ้าก๊อปตัวแบบว่าปวดๆเข้ามาได้ดีอ่ะบางครั้งอาจจะแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยก็ได้นะก็บางจังหวะแบบว่าเราเสียเปรียบอยู่ถ้าน้องแบบก๊อปรัวๆอย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยว่าพลิกไฟได้แบบสบายเลยนะ โอเค อ่ะทีมต่อไปดีกว่านะครับ ก็ผมคิดว่าการเล่นน้องก็ต้องมีโดนแน่นอนแล้วก็ตัว reset มาด้วยนะเพื่อทำให้ตัวน้องเนี่ย skill ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะโอเคทีมนี้มีตัวบินด้วยนะแต่คงจะบินไม่โหดมากสักเท่าไหร่นะมันแค่เวล140เองนะครับ โอเคแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าไอ้พวกนี้อันตรายนะอย่าเข้าใกล้นะ แต่ถ้าเป็นแบบสัก level max อย่างเงี้ยมันก็โอ้ น่าเป็นห่วง โอเคเพราะว่าไอ้พวกเวล140มัน cooldown เลเซอร์มันยังมากอยู่ไงถ้าเป็นไอ้พวก max แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะ cooldown เยอะนะครับ แต่ติดเกียร์ตีไกลให้ด้วยนะสำหรับตัวโคนี่นะโอ้โห บันเทิงเลยทีนี้โอ้แต่ว่าแค่เวล140เนี่ยก็โหดมากเลยนะในการตีป้อมเนี่ย เอาล่ะ เราพัดครับโอเคก็จะจบได้สบายบือนะก็เจลลี่เดวิชี่มีในทีมก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะสำหรับผมนะครับมีถามว่าเปลี่ยนมากไหมสำหรับผมการที่เอามาแทนตัวมูนเยลลี่นะมูนเยลลี่ก็จะไปในเชิงแบบว่าโอเคเขายังใช้อยู่นะทีมนี้นะ สุกิ สุกิมั้งผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะ โอเคก็ มันยังไงล่ะครับตัวมูนมันจะเป็นตัวยั่วยุนะก็คือทำให้ฝั่งศัตรู มันติดยั่วยุไปเลยก็คือตีกันเองนะส่วนตัว Sally ดาวิชีก็คือการอัญเชิญศัตรูมาเป็นฝั่งเรานะก็คือ ฝั่งศัตรูที่เราเชิญมา ที่เราก๊อปปี้อ่ะมันก็ยังอยู่นะแต่ว่าตัวมูนเยลลี่ก็คือตัวที่มีอยู่อ่ะก็เป็นฝั่งเรานะมันก็แบบ คนละแบบกันนะก็เลยแบบว่า แปลกๆจะบอกว่าแปลกๆไม่ใช่สิมันคนการใช้งานมันคนละแบบนะครับ มันก็เลยคงจะวัดกันยากนะแต่ว่า ถามว่า2ตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันผมก็รู้สึกว่า ตัวมูนนะเพราะว่ามูนอ่ะ มันเป็นธาตุมืดไงตัวธาตุมืดมันก็อาจจะแบบว่าโจมตีได้หลายธาตุมากกว่าตัวแซลลี่ ดาวิชีนะเพราะว่ามันทั่วถึงไงตัวแซลลี่ดาวิชีก็จะมีตัวที่แพ้ทางอย่างตัว ธาตุน้ำนะธาตุไม่ใช่ธาตุน้ำดิธาตุไม้นะอาจจะโดนธาตุไม้เปี้ยงเดียวจอดเปี้ยงเดียวจอดแถมก็รู้สึกว่า เรื่องความค่าแฝงของเขามันก็แบบ ไม่ได้แบบโอ้โหหลบดีเท่าแต่ก่อนนะก็มันก็เก่าแล้วด้วยนะสำหรับตัวแซลลี่ดาวิชีเราก็คงจะโอ้โห แบบว่ายืนถึกยืนชนไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่มันก็ต้องมีจังหวะให้น้องได้ก๊อปบ้างนะถ้า ขอแค่โอกาสให้น้องได้ก๊อปอ่ะก็ เตรียมชนะ fight ได้เลยนะแต่ถ้าแบบน้องไม่มีโอกาสได้ก๊อปเนี่ยผมบอกเลยว่าโอเคโคตรไร้ประโยชน์นะเมื่อกี้เห็นผมปล่อยมาหรือเปล่าเห็นปล่อยมาก็โอ้โหตุยเลยอ่ะ <laughs> โอแค่นั้นนะครับ มันก็ต้องแบบว่าพยายามให้น้องได้ โชว์ฝีมือ <laughs> ฝีไม้ลายมือนะโอเค แล้วตอนนี้ก็ ก๊อปได้บ้างนะก๊อปน้องม็อบมานะโอเค <laughs> รู้เรื่องรู้มือเลย โอเคแต่เรื่องการก๊อปก็ก๊อปได้2ตัว3ตัวนะสำหรับใน PVP มันก็คงจะไม่เหมือนแบบแต่ก่อนเนี่ยว่าโอ้โหก๊อปมาเป็นยวงอะไรประมาณนั้นนะก๊อปมา4ตัว5ตัวโอ้โหแม่งอย่างเวอร์เลยนะ ก็ต้องโดน nerf ก็ไปตาม ปัจจุบันนะการใช้งานตามปัจจุบันนะครับก็เก่าแล้วนะสำหรับ Ranger ตัว รอบปกตินะครับแต่ถามว่า ยังสามารถปั้นขึ้นมาเล่นได้ไหม ไอทีนี้ผมก็กบมันเหลือผมก็ยังปั้นขึ้นมาเล่นได้เลยนะก็บางจังหวะก็เอามาสลับใช้กับตัวมูนเยลลี่นะครับก็เอามาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะบางครั้งมูนเยลลี่มันก็ ตัว9ดาวมันก็แปลกๆนะผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันก็อย่างบางเลยนะบางแถมบางจังหวะมันก็ถึกจังเลยนะ แต่พอก็ยังไงล่ะเพื่อปรับเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะในช่วงนั้นนะครับมันก็เลยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับบางครั้งก็ก๊อปดีบ้างไม่ดีบ้างหรือว่ามูนเยลลี่ก็ บ้างอะไรประมาณนั้นนะก็เอามาเปลี่ยนรายการนะเพื่อแบบได้อรรถรสใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับตัว Sally ดาวิชีและถามว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยปั้นดีไหม ผมมองว่าก็เอาแค่เวล140ไปเล่นปั้นเล่นแค่เวล140ก็ได้นะมันก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับตัว Sally ดาวิชีนะแต่ถ้าปั้นเป็น max ผมรู้สึกว่าเอากบไปลงทุนกับตัวอื่นน่าจะดีกว่านะเอาไปลงทุนกับโคโลโบหรือลงทุนกับตัวปกติที่เป็น ตัวที่เก่งกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Sally ดาวิชีนะ ถามว่า ยังต้องเปิดไหม ไม่ใช่สิ ถามว่ายังต้องตามหาน้องเขาไหม มีได้ไหมไม่มีได้ไหมก็ผมรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะตัวสำหรับตัว Sally ดาวิชีนะ เพราะ เอาตรงนะเพราะว่ายิ่งลีกสูงขึ้นเขาก็จะไปเล่น ตัว combo มากขึ้นนะสำหรับตัว Sally ดาวิชีมันก็แบบไม่ได้ไปทาง combo มันก็แบบไปทางแบบว่า ทักษะนะครับก็คือทักษะตัวเองนะมันไม่ใช่ combo ความสามารถ hyper ไงมันก็เลยอาจจะปัดตกไปนะ ก็ยิ่งลีกสูงขึ้นเขาก็ต้องยิ่งเน้นตัว combo ความสามารถ hyper กันมากขึ้นนะก็เลยอาจจะโดนปัดตกไปนะสำหรับตัว Sally ดาวิชีนะครับโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวตัว Sally ดาวิชีกันประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็ เอาเป็นว่าก็มารีวิวการประกอบการตัดสินใจของใครหลายๆคนว่าเลือกปั้นดีไม่ดี เราควรหาดีหรือไม่นะก็ สำหรับผมก็คือปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้นะ หรือถามว่าเปิดหาก็ได้ไม่เปิดหาก็ได้สำหรับใครที่แบบทีมครบอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปิดหานะก็เล่นทีมปัจจุบันของคุณไปก็ดีแล้วถ้าทีมคุณแน่นอยู่แล้วนะก็ เซเล่ชิมันก็ไม่ได้ทำให้ทีมแบบคุณได้แบบโอ้โหก้าวกระโดดมากขึ้นนะมันก็แบบ ก็อย่างว่าก็เป็น Ranger ตัวเก่าแล้วก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากนะ นี่วันนี้อาจจะฉุดให้ทีมคุณ drop ลงก็ได้นะครับ เอาล่ะผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ